ครับก็มาอยู่กันแล้วครับอีกแล้วมันคลิปเราครับ กับต่างจอง อ่าป่านเลื่อยยนต์ซิ่งแบคโคด่วนครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่น่าน อ่า ตอนไปปูนครับอ่ะ น่านจะวัดครับอ่ายอดมาจากวัดอยู่ประมาณสักสิบวันได้แล้วครับผม ได้ จ้อยรองครับพุดรองจ้อยจ้อยรองอ่าปลูกทุเรียนครับ ซึ่งเด่นล่ำล่ำปลวกนี่ เป็นเป็นกำลังกันเนียน <coughs> มายกเตียนครับยกให้เป็น ยกให้เป็นปลวกเตียนครับยกให้เป็นรองเนี่ยเป็นปลวกเป็นเนิน เพื่อปลูกทุเรียนครับ อ่าแต่ว่าต้อง อ่านี่ก่อนครับ ปัก ปักมอบก่อนครับปักมอบแล้วถึงก็ อ่าตำแหน่งตอนเรียนครับแล้วก็เตียนก็ ยกเป็นปลวกได้เลยครับ นี่ก็รองวันนี้กันนี่เป็นวัน วันที่ร่องนะครับเรียกว่าเริ่มลงมือที่ร่องที่ร่องบ่ายตรงโมงได้ครับ มันกองไว้ก็ยังติดไม่หมดนี่ครับ จุดกองไว้ไปกันลำไปกันครับ ยัดกองไว้ไปปากล่าง การมาอัปเดตได้เปิดๆได้รับชมกัน เพื่อเป็นแนวทางครับ แนวทางในความบันเทิง เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับกันกับบางบางอย่าง การช่วยรอง ความลึกครับประมาณ แปดสิบเซนครับความลึกประมาณ แปดสิบเซน ซึ่งความกว้างก็เอาตาม เอาตามขนาดก็ปีกับ ลึกแปดสิบก็แล้วแต่ปีกปีกมัน จากลีดไปอยู่กว้าง ลึกแปดสิบเซนครับผมว่าหน้าว่ามันกว้างอยู่ประมาณหนึ่งแปดครับ ช่วยรอง ช่วยรองดูเรียนดินดินดินดีมาครับถ้าจะวัดตรงนี้ นับเลยก็คือว่าเหมือนกันนะเมื่อมาอื่นครับคือว่าเดินแนวครับ เดินแนวตั้งไว้ เดินแนวนั้นแล้วก็ การ ช่วยรองครับ สำหรับเปิดๆที่ รับอ่านซอยรองนี่เป็นประจำก็มีอะไรก็แนะนำมากันครับ ซอยรองปลูกทุเรียน การขุดเนี่ย เราอย่า อย่าเดินอย่าอย่าเดินแนวลักครับอย่าเดินแนวเทคมันจะได้แนวแบบ มันก็มีมั้งนะ ครับอ่า อ่า กดโกงไปบ้างแต่ว่าอย่าให้มันเล่นักเลียดมาเกินครับ ขึ้นตามมาก่อนครับซึ่งอ่าอ่าไปเตียนไปปั้น ไปปั้นเป็นรูปลวกจบลวกเตียนครับ ขึ้นขึ้นเอา เอาดินเอา เอารองตามมาก่อนครับ กู้ตามมาก่อนกดกู้เอาแนวกู้ เราต้องแทงกดแนวกู้ให้ดีก่อนครับ เราได้ว่า เราพูดเรื่องแนวมาแทงลังนี่มันแทงยากครับมันมันเอาแนวไม่ได้แล้วครับมันเอาแนวยาก ตอนนี้ก็ เสียงพอดีครับ จะติดร่มมาติดข้าวพอดี ถ้าคนกินข้าวก็มาทำคลิปเล่นๆกันสักคลิปครับมาตักใต้ เพื่อนๆ ที่ได้กดติดตามมาแล้วครับ ก็ เพื่อนๆจะเป็นกำลังใจกันครับ กำลังใจกันครับครับ มาตัดคลิปก็ พวกก็ ไม่มีประสบการณ์อะไรมากับตอนเดียว แก้เครียดกันเล็กน้อยครับ เล็กเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ นี่ ห้องแบบนี้ไม่มีใครเนื้อว่าใครครับ มันอยู่ในนานครับ อยู่ นานดีแล้วครับมาอ่านมันอยู่บนเปลือกแก้ปัญหาไปตามนาน ถ้ายังอยู่กันในเจ้าเอ็กเซียมจี รอยได้ว่าปีครับ งานมันได้พูดได้ว่า เป็นงานเคี้ยครับ แต่แรกว่าน่าจะบ้านก็เป็นงาน เคี้ยเคี้ยครับเคี้ย ตัดเต็มมุมนี้ก็ไม่ได้ครับ ตัดเต็มมุมนี้คือว่าดินเว้นทันทีครับ แต่ไกลอ่านต้องแบงครับ แต่ไกลอ่านต้องแบงงานแบบนี้ พยายาม อ่านดินให้ให้ออกกับว่า ขึ้นดินไว้แล้วดินจะเลื่อไหมหรือว่าดินจะคาดไหมครับ มันก็ไม่เป๊ะแต่ทีเดียวกับกันเวลาเราไปขึ้นเป็นรูป